รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หากคุณรักโลกใบนี้
และมีความคิดดีๆที่จะเปลี่ยนแปลงโลกของเรา
มาร่วมมาสร้างมุมมองใหม่เพื่อโลกใบนี้ ไปพร้อมกับพวกเรา
ขอเชิญน้องแก้วเรามาเล่นลำวง ลำวงเอาคุณผู้ชมมาแล้ว
มาโอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่รายการคิดเปลี่ยน
คิดเปลี่ยนโล
โลก
ก
ทำเป็นแล้ว
แล้ววันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะฮะวันขึ้น สิบห้าค่ำเดือน สิบสอง
ครับ
ครับ
อืม
น้ำก็นองเต็มตลิ่ง
เรา
พวกเราทั้งหลายชายหญิง
สนุกกันจริง
วันลอยกระทง
แน่นอน
ใช่
นี่นะครับผม
เราร้องเพลงนี้กันได้ตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ว่าเราเคยรู้ประวัติความเป็นมาของวันลอยกระทงไหมฮะ
เออจริงๆแล้ว
เคย search ดูในอ่าอินเทอร์เน็ตนิด
อ่าเขาว่าไงบ้าง
อะไรคือ search ก่อนดีกว่า
ประมาณว่า
<laughs> อะไรนะเนี่ย
พี่งง search บ้างเลย
search คือเราเอาข้อมูลเราเอาสิ่งที่เราอยากจะรู้เนี่ยไป
search
search
แล้วออกมา
เป็นอินเทอร์เน็ต
นี่ไง
เออ
มันก็
นี่ไงพอคุยแล้วก็ได้ข้อมูลที่ดีเยอะเลย
วนๆอยู่
เอาจริงๆเรื่องราววันลอยกระทงเนี่ยมันสืบเนื่องมาจาก
ครับ
อืม
ครับ
ยังไงครับ
ครับก็มาจากประเทศอินเดียนะฮะก่อนหน้านี้แล้วก็เข้ามาในเมืองไทยสมัยสุโขทัยที่อินเดียก็เป็นการถือว่าเป็นการบูชาแม่น้ำคงคา
ครับ
แม่น้ำคงคาคือแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์
พอเข้ามาใน ในสมัยสุโขทัยเราก็เรียกมาตลอดว่าลอยพระประทีป
อ่า
นะก็ถือว่าเป็นการบูชาแต่เป็นการบูชาพระพุทธเจ้าผ่านทางแม่น้ำผ่านทางสายน้ำ
ใช่ ผ่านทางแม่น้ำ แต่ว่าพอเวลาวันเวลาผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ปรับเปลี่ยนการ
ครับ
ลอยพระประทีปเนี่ยคือเปลี่ยนมาเป็นใบตองเปลี่ยนมาเป็นไอ้นู่นไอ้นี่คือ
ให้มันสวยงาม
ให้มันสวยงาม
ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วทั้งสองทีมนะเริ่มคิดเริ่มออกแบบใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ
แล้ววัตถุดิบเนี่ยที่เรานำมาให้ทั้งสองทีมเนี่ยเหมือนกัน
นะ ฮะ อืม
จำนวนเท่ากัน
ครับ
แต่ที่ไม่เท่ากันคือสติปัญญาของลูกทีม
อ๋
มา
มีเกินบ้างมีขาดบ้างมีล้นบ้างมีอะไรบ้างเยอะแยะหมด
อ เป็นความ create ที่แตกต่างกันออกไป
ครับผมก็แล้วแต่ไม่รู้ว่าแนวทาง
ไหวไม่ไหว
ครับ
ของทีมไหนจะไปยังไงก็แล้วแต่
ครับพี่
เออ
เรามีวิทยามาให้ดูครับไปชมครับ
ครับ
เอาเป็นรูปทรงตะกร้าดีกว่า อ้าวเด็กงงเด็กงงงงไปงง
โอ้โห ไอเดียบรรเจิดทำตะกร้าด้วยแตงโมซะด้วยแหมว่าแต่อ้าวไงหั่นแตงโมมากินซะอย่างนั้นล่ะครับ
ออกเอาออกอ้าว
ชิมชิม
เน้นพวกผักผลไม้แล้วก็เป็นอุปกรณ์วัสดุธรรมชาติค่ะที่เราหาได้ง่ายๆ แล้วก็มีความคิดไอเดียที่มันแปลกใหม่สร้างสรรค์โดยที่อาจจะไม่มีขายในท้องตลาดเลยด้วยค่ะ
เฮ้ยนี่เลยนี่โอเคเลยนี่โอเคเลย จานดาวเทียมอ่ะ
ข้าวนะครับผมนะฮะเดี๋ยวจะใส่ข้าวลงไปในกระทงแล้วก็เอาหม้อหุงข้าวลอยลงตามไปด้วยนะครับ ให้ปลาหุงข้าว
คอนเซปต์คือเป็นพวกดอกไม้แล้วก็อนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ ก็มาคิดสร้างสรรค์ว่าเราจะออกแบบยังไงให้กระทงเราสวย แล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
แนะนำนิดนึงนะคะตรงขอบกระทงนี่เดี๋ยวเราจะต้องมีการคาดอะไรให้มันสวยงามใช่ไหมคะ
จ้ะ อ๋อนี่
ความสวยงามก็เป็นคะแนนนะไม่ใช่ว่าลอยได้อย่างเดียว
ครับผม ครับผมนะฮะเงียบกันเหลือเกินทีมนี้นะครับผม เหมือนใช้จิตอ้าวน้องเฟิร์น ทำกระทงสิครับ
ตอนนี้ได้ทำอะไรอยู่เนี่ย
เอาให้มันลอยได้ด้วยนะ
เห็นแค่นี้ก็เห็นแล้วเนี่ย ไม่อยากจะสืบราชการลับหรอกครับเพราะว่า เอาตัวเองให้รอดก่อนดีกว่า
นะ
ทำไมเลือกคุณแม่
ลองมีเทส
อ่ะแล้วจะปอกกินเหมือนทีมนั้นบ้าง
ไม่มีทางฮะไม่มีทางอันนี้
ทีมคุณแจ็คก็ไม่ยอมน้อยหน้าใช้ส้มโอมาประดิษฐ์เป็นกระทงเช่นกัน
ของมันน้อยไปอ่ะ
เอาละสิครับของที่ให้ไว้ไม่เพียงพอกับการตกแต่งกระทงให้สวยงามแตกต่างกันทั้งสองทีมจึงขอออกไปซื้อของตกแต่งเพิ่มเติมคุณแจ็คเลือกครูทอมมาเป็นลูกมือช่วยเลือกของส่วนน้องใบเฟิร์นก็เลือกน้องมิ้นไปช่วยช้อปปิ้งทั้งสองจะไปซื้ออะไรมาตกแต่งเพิ่มเติมกันบ้างติดตามชมช่วงหน้าครับ
แล้วคิดว่าของที่เราจะไปซื้อเพิ่มเติมเนี่ยมันจะมาสร้างประติมากรรมทำให้ของเราสวยขึ้นไหม
ครับ ที่ผมเลือกครูทอมไปนะครับผมผมคิดว่าเขาค่อนข้างมีความคิดบรรเจิดออกมาทางคำพูดและทางความคิดเขาเยอะใน
เยอะเยอะเลยอะเยอะหนักเลยอะ
ในตอนนั้นเยอะจนล้น
ทีมเฟิร์นอะเฟิร์นให้ทีมเฟิร์นตกลงกันว่าอยากได้อะไรอยากได้เป็นธีมไหนอยากได้เป็นอะไรยังไงไป
อ๋อ ก็อยากได้ความแตกต่างมัน
ครับ
ใช่
ก็เลยต้องไปหาอุปกรณ์เพิ่มในตลาด
ถ้างั้นตอนนี้เดี๋ยวพักสักครู่กลับมาเดี๋ยวมาชมกันว่าไปได้อะไรมาเพิ่มที่ตลาดบ้างนะฮะ